อ่ะแกะแพงอีแล้วบ้านนี้โอ้ยยงโอ้แลนปึืนปืนเลยแลนไว้ไวเด้อแลนไว้ไวเด้อแลน,นให้ท่านสะอาดเด้อแลนเร็วเร็ว บรรยากาศน้ำแรงแล้วก็สบายดีนะทุกคนนะสบายดีน้ำแรงสองสามมือบม่ได้ลงคลิปเลยทุกคนเลยเพราะว่าบอสบายเป็นใครคอยกันนะบอสบายเนี่ยเจ๊พงไปไปย่างลูกอืมสะอาดห้องพยงเด็ไหนไหวเด้อ đen nhạc đeo bà nhà nhằm lẹn đây ngủ hả hey, tối nhảy ơi. nó hey, boy, ngủ tối <laughs> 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 បានដែរនាងវណ្ណនេះសាវសាវงามๆទាំងណั้นเลยស្រះបានតលុដែរគ្រប់នដែរតែសាវสวยๆទាំងណั้นเลยដែរអចែកកែរុញញុំណែអមទៅប៉ា5,000បើអីយ៉ានេះមកនេះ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  ตอนสาวทุกคนพักกันเพ็ดก็เพชรกินแล้วแล้วอังแต่สาวๆแน่นอนที่ไทยพักพี่น่าเอาเอาสี่พันได นี่ไอ้ประยัยบ่ครับมันเป็นอีจวน <coughs> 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 <coughs>